สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้ว TGN เอ้ยไม่ใช่ TGN Art Gaming Thai นะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาเล่นไอ้ Crisis หรือว่า Crisis Action รู้สึกว่าทำไมมันไม่ค่อยโหดกัน เฮ้ย เรามีระเบิดด้วยไม่ใช่เหรอวะ ก็นะก็ไม่ค่อยได้เล่นนานเลยแบบไม่ได้จับเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยว ตามเพื่อนไปเนาะ โอ้ย เนี่ยเจ็บคันๆนิดๆนะเมื่อกระโดดลงมา แล้วก็ต้องตามไอ้คนนี้ไปนะเพื่อว่า ไปไหนวะ ไปวางระเบิดนะฮะ ไม่ใช่ดักนอต โอเค นั่นไงนั่นไง จัดเลย โอ้ย โอ้โหเฮ้ยมันกู้ระเบิดได้ ก็เล่นกากนะผมก็ต้องขออภัย นะผมแม่งเล่นโคตรกากเลยนะฮะ เดี๋ยวนะใครมีระเบิดปะ โอเคตามไปคนเนี่ยมีระเบิด โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันจัดกันตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย เอ็งแย่งไป เฮ้ยเฮ้ยคิดกูอยากเล่นมานานละอ้าว ไม่ได้เล่นเลย <laughs> เหี้ยแม่งแพ้ โอ้ย ทางนี้แหละเพื่อน โอเคตามเพื่อนไปนะผมไม่ชอบแบบ บุกเดียวนะมัน นั่นไงเจอ ใช่ปะ ไม่ใช่นะ เฮ้ยเจอกันแล้วเหรอ กูเจอแล้วแหละเจอแล้วแหละ เจออุ้ยเชี่ยดราก้อนนอฟ แพ้ <laughs> โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ สวัสดีครับแม่งไปเหี้ยแพ้ก็มาทดสอบเล่นด้วยแหละนะผมก็เพิ่งซื้อ VIP ไป นะ โอเครับของแป๊บ โอ้ฟรีได้อะไรวะ คุย <laughs> โอเค shop มันก็มีปืนใหม่เข้ามาแล้วนะ ไอ้ปืนเนี้ย คิดไปเองหรือเปล่าวะ นะ แค่นี้อะไรเนี่ยอ๋อ VP5 เนี่ยชื่อผม Mister Art Gaming Gaming เกม เออ ใช่ Gaming ไอ้ตรงนี้เป็นอะไรวะ อ๋อ โอเค แค่นี้แหละสวัสดีครับ เชี่ยอะไรวะ <laughs> โอ้โห เต็มเลย